แวบบอยรถบ้านสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยวันนี้จะมาแนะนำรถที่น่าใช้ในตระกูลโตโยต้านะครับก็รูปน้องแอดมินถ่ายไปแล้วนะครับก็เป็นคันนี้เลยเจ้า Toyota Vios แต่เอ๊ะแล้วมันจะมีจุดเด่นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายจุดเด่นของเจ้า Vios คันนี้ว่าจุดเด่นๆจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ที่ตัวรถแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าจุดเด่นจริงๆเขาคือรถบ้านแท้เป็นรถชาวต่างชาติยังไม่หมดนะครับจุดเด่นจริงๆคันนี้ผ่อนถูกด้วยโอเคก่อนที่จะไปบอกราคาขายแล้วก็ราคาผ่อนผมขออนุญาตแนะนำตัวรถก่อนว่าตัวรถเนี่ยมีความสวยอย่างไรนะครับเริ่มตั้งแต่การเปิดตัวรถให้ดูเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรถให้ดูก่อนเดี๋ยวมาดูโครงสร้างภายในนะครับของตัวรถกันเพราะว่าเราบอกแล้วว่าทุกครั้งที่ก่อนขายเราต้องโชว์ว่ารถของเราเนี่ยมีความสวยความเดิมอย่างไรเริ่มตั้งแต่ดอกแรกเลยก็คือตัวน็อตฝากระโปรงนะครับทุกครั้งที่ดูรถจากบอรถบ้านเนี่ยหรือไปดูที่อื่นก็ตามนะครับเปิดดูอันดับแรกขอดูน็อตฝากระโปรงก่อนว่าตัวน็อตเนี่ยนะครับมีเคยการไขไหมตัวนี้นี่ไม่มีร่องรอยของการไขเลยแล้วก็โลโก้ของโตโยต้าจะต้องอยู่ แล้วก็นะครับถ้าไม่มั่นใจโลโก้ลองจิกลูกยางดูก็ได้นะครับอันนี้รอยจิกไว้เยอะแยะเลยนะครับว่าลูกยางตัวนี้มีการทำใหม่หรือเปล่าต่อมาดูน็อตนะครับของตัวแก้มของตัวรถนี่เลยนะครับน็อตหัวน็อตไม่มีการไขรอยอาร์คต่างๆนะครับเป็นรอยอาร์คจากตัวโรงงานทั้งสิ้นแล้วสุดท้ายก็คือตัวเขาเรียกว่าโครงสร้างด้านหน้านะครับหรือนะครับคานหน้าของตัวรถตัวนี้นะครับร่องรอยของคานหน้าน็อตไม่เคยมีการแกะใดๆทั้งสิ้นถึงบอกว่ารถตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาไม่ใช่ของตัวรถไม่ใช่ถึงความสวยงามแต่เป็นความสวยงามของความเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นปี 2011 เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัว J ซึ่งเราเคยทำคลิปไปอยู่แล้วว่าตัว J ตัว E ตัว G ที่มันมีความแตกต่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มค่อยๆแนะนำนะครับว่าตัว J นะครับก็จะเป็นตัวกระจกแบบเมนวลอยู่ก็คือไม่มีกระจกไฟฟ้าถ้าเราจะปรับกระจกนะครับจากด้านในก็คือตัวกระจกด้านข้างด้านนี้นะครับกระจกสองข้างเราต้องใช้ตัวมือนะครับเป็นตัวโยกแบบนี้นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นประตูด้านข้างเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วไม่ใช่มือหมุนนะครับความเดิมของตัวรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับมีรูระบายเหงื่อแล้วก็ตัวภายในนะครับสะอาดพร้อมใช้นะเพราะว่าบอกแล้วว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะเขาค่อนข้างจะดูแลตัวรถของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับมีว่าจากความสะอาดภายในนะครับลักษณะต่างๆของตัวรถไม่มีแตกไม่มีหักใดๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ ไมล์นะครับเป็นรถปี 2011 วิ่งอยู่ 90,000 ฟโลแปลว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาใช้รถแค่ปีละ10,000 โลเท่านั้นโอ้โหน่าสนใจใช่ไหมครับเพราะว่า 1 ไหนจะโครงสร้างเดิมนะครับไหนจะคานเดิมๆรถเดิมๆทั้งหมดแถมไมล์ก็ยังน้อยรุ่นนี้นะครับแล้วก็ความสะอาดภายในเขาสะอาดพร้อมใช้พูดง่ายๆออกไปเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับที่สำคัญรุ่นนี้นะครับนี่ คู่มือนะครับต่างๆของตัวรถที่เจ้าของเดิมเนี่ย มีอยู่นะครับก็ยังเข้าศูนย์ตรวจสอบสภาพรถอย่างต่อเนื่องนะครับมีการตรวจสอบสภาพรถอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็รู้สึกเจ้าเนี้ยเขาจะเข้าบีฟิกแล้วนะครับก็จะเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเช็คลมยางต่างๆของเขาแหละนะครับเพราะว่ามีตัวการันตีและการรับประกันนะครับนี่เห็นไหมครับให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ตัวรถนะครับก็มีตัวประกันของตัวรถนี่ก็คือคู่มือนะครับของตัวรถก็ยังอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของไมล์คันนี้ไมล์ 90,000 จริงไหมนะครับนี่แค่บิดนี่นะครับสังเกตได้เลยหน้าจอตอนนี้นะครับไมล์อยู่ 99,458 กิโลเท่านั้นไล่ลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินแอร์เครื่องเล่นนะครับรองรับ MP3 นะครับแล้วก็นี่เครื่องเล่นนะครับติดใช้งานได้นะครับไล่ลงมาในโซนของตัวปรับความแรงของพัดลมนะครับเลือกของคอนโซลว่าต้องการลมไปทางไหนแล้วก็ความแรงของความเย็นของตัวรถไล่มาเรื่อยๆนะครับก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ของนะครับที่ค่อนข้างใหญ่นะสามารถใส่ได้เยอะเลยแล้วก็ไม่มีแตกหักเลยนะครับเกียร์รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะ ตัวถาดนะครับที่รองแขนก็ยังเป็นนี่นะครับไม่มีร่องรอยแตกหักเลยนะครับไม่มีร่องรอยแตกหักสามารถเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะสนใจจริงๆเจ้าของเดิมเนี่ยติดกล้องแต่เขาเอาออกไปเราสามารถนะครับติดตั้งสายกล้องหน้ารถได้เลยนะครับพอเดินสายไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถใส่กล้องแล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านท้ายนะครับของห้องผู้โดยสารกันว่าห้องผู้โดยสารเนี่ย สะอาดไหมเพราะว่าส่งอยู่กับแค่ตัวผมเดี๋ยวไปดูกัน นะครับนี่นะครับให้ดูภายในก่อนความสะอาดของตัวรถเรียกว่าเป็นรถที่บอกเกินไปแล้วว่าเป็นรถราคาไม่สูงพร้อมใช้ผ่อนไม่แพงนะครับย้ำอีกทีว่าผ่อนไม่แพงนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะไม่ว่าจะเป็นผ้ายางต่างๆก็ยังอยู่ครบแล้วก็ตัวล้อนะครับเป็นล้อกระทะขนาด15นิ้วแต่ยางเนี่ยนะครับเป็นยางดันลอปนะครับปี 2019 พร้อมใช้นะฮะราคาก็ถูกผมบอกก่อนเลยว่าราคาก็ถูกตัวสภาพรถพร้อมใช้งานได้ทั้งหมดเดี๋ยวเปิดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ดูมานะครับอย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว J นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว J นะครับแต่รุ่นนี้มีใส่ไฟเบรกดวงที่3ตรงด้านท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับสังเกตได้แล้วก็ด้านหลังนะครับมีตัวไล่ฝ้าให้ ตัวกล้องหลังนะครับเดิมมีมาแล้วนะครับถ้าใครจะเอาไปใช้งานต่อเหมือนที่ผมบอกก็สามารถไปต่อกล้องใช้งานได้เลยนะครับ มาดูห้องสัมภาระนะครับหรือห้องเก็บของทางด้านท้ายนะครับตัวนี้ด้านท้ายนี่นะครับความสวยงามของตัวหัวน็อตไม่เคยมีการไขนี่โลโก้ของโตโยต้าอยู่ชัดเจนนะครับไม่มีการไขไม่มีการชนท้ายใดๆทั้งสิ้น ห้องเก็บนี่นะครับยางอะไรก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นของดันลอปเหมือนกันนะครับนี่คู่มือแม่แรงยางอะไรต่างๆเครื่องมือแม่แรงยางอะไรต่างๆอยู่ครบคันนะครับพร้อมใช้เอาออกไปนี่วิ่งแบบสบายใจได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับไอ้เรื่องดีไซน์รถของตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าตัวรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถปี 2011 เป็นตัว J แต่ที่น่าสนใจหรือความโดดเด่นของตัวรถ ไม่ได้อยู่ที่ตัวรถแต่เป็นที่ราคาโอเค เดี๋ยวมาฟังราคากันเลยว่าบอยรถบ้านเนี่ยตั้งขายอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้ถ้าปกติไปที่อื่นนะครับปี 2011 ตัว J ต้องขายอยู่ประมาณ 290,000 แต่บอยรถบ้านเราขายเพียง 275,000 บาท แต่แน่นอนผมไม่ขายนะครับ ถ้าจองกับผม ผมขายเพียง 269,000 บาทเท่านั้น สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0982496545 และบอกแล้วหลายคนคงรอฟังว่า อ้าวแล้วถ้าผ่อนเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ ผ่อน 5,000 กว่าบาทกับรถ Vios ปี 2011 ตัว J รถเจ้าของฝรั่งนะครับ ชาวต่างชาติใช้คนเดียวเท่านั้น แปลว่าคุณจะได้รถที่มีการดูแลดี รถที่เป็นสภาพเดิมๆ แล้วก็รถสวยๆนะครับ คันนี้ผมฝากไว้เลย ใครสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ 0982496545 ฝากรถสวยๆของบอยรถบ้านไว้ด้วย วันนี้เดี๋ยวผมให้น้องแอดมินพาชมรอบๆคัน แล้วก็เก็บรายละเอียดความสวยงามของตัวรถนะครับ ว่าภายในภายนอกสวยงามเพียงใด โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ